โยม โยม สิ่งที่โยมเห็นนี้ ช่วยโยมได้ ช่วยโยมได้แน่นอน ขอให้โยมตั้งจิต แน่วแน่ด้วยความศรัทธา ตั้งนะโมสามจบ ระลึกนึกถึงน้อมกาย วาจาใจ บูชา องค์พระพุทธเจ้าแล้ว ความสำเร็จ โดยปาฏิหาริย์โดยชื่นใจ ประทับใจโยมนั้น จะเกิดขึ้นแน่นอน โยมจำไว้นะ โยมตั้งใจด้วยความศรัทธา สิ่งที่โยมเห็นนี้ จะช่วยโยมได้แน่นอน ได้แน่นอน ขณะ ขณะ ขณะที่พูดนี้ แม่ก็ยังขนลุก ชื่นปิติ ชื่นใจ ปีติใจ ขนลุกขนชันทีเดียวกับ ก็ต้องบอกว่า ชื่นใจปีติสุข ขนลุกขนชันวุบวาบวุบวาบทีเดียว พุทธคุณเมตตา ศักดิ์สิทธิ์จริงๆสำหรับผมนะครับอันนี้ประสบการณ์ตรงของผมเอง Big Ad ขอเพียงท่าน ตั้งจิตตั้งใจ ตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ แล้วระลึกนึกถึงบูชาด้วยความศรัทธาแล้ว มีความ ศักดิ์สิทธิ์เรืองฤทธิ์แน่นอน
วจาตตาสมนานัน สนังกาเลนะธรรมสากาชาเอตัมมังคลโมตมังสโมจะพามจริยันจริยสัจจานาสนังนิพพานัสสะจริยาจะเอตัมมังคลโมตมังโมตังโลกเมหิเตตังยาสนมังปฏิยตตังวิรจังเขมังเอตัมมังคลโมตมัง เอตาติสานิกตวา
ท่านครูบาอาจารย์ว่าไว้สอนไว้ การขอขมาลาโทษนั้นนับเป็นสิ่งมงคลยิ่งนัก เกิดปาฏิหาริย์ สำหรับผมนะครับ ขนลุกขนชันสู้สู้ขนลุกสู้สู้ขึ้นมาปลื้มปิติใจมากๆ เหมือนลมพัดแรงๆมาที่ตัว และเย็นฉ่ำไปทั่วร่างกายทีเดียวครับ รู้สึกว่า ร่างกายวูบวาบวูบวาบ วูบวาบวูบวาบ สักครู่หนึ่งแหมนี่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 เป็นไรเนี่ยเป็นไรเนี่ย ถ้าไม่พบไม่เจอกับตัวเอง ไม่เชื่อเหมือนกัน ของอย่างนี้ไม่เชื่ออย่าลบหลู่ ถ้าจะจริงของท่านครับ ก็ต้องขออนุญาตบอกว่านี่คือนี่คือ ปาฏิหาริย์ที่เป็น ความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้ วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับ